ากจ้ารถสวย เดี๋ยวอีกสักพักพลอยจะพาไปชมนะ หาแท็กไม่เจอที่ต้องให้แท็ก
เหมือนกันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้กันไป เดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้กันไป
สวัสดีสองบ้านนะคะอ่ะตบมือสองบ้านตบมือ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ช่องทางเฟซพลอยก็จะมีแต่คนรู้จักเนาะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหารถโตโยต้า มือสอง มือมันจะติดอยู่ดิ
เออ
อ่ะ ไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าอีซูซุนะคะ กระบะนะคะ รถเก๋งของเรามีหมดนะคะ วันนี้อยู่ที่เต็นท์รถโปร โปรยึดคานะคะ ของสี่นะคะ ก็สอบถามพลอยได้นะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปให้ความรู้ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ อ่า
ตอนนี้ยังยังไม่ค่อยมีคนดู
ใช่ ยังไม่มีคนดู แต่ว่าอันนี้มันช่องทางเฟซ ถ้าไม่นั้นหนูจะลบ
ไม่เป็นไรก็นั่งไลฟ์ไปเรื่อยๆอันนี้มันเป็นไลฟ์สด เออก็นั่งไลฟ์ไปก่อนเรื่อยๆใช่เก็บไว้
เก็บ อ่ะเก็บดูได้ เก็บดูได้ แต่ช่องทาง TikTok อ่ะ อ่ะแล้วเราพูดคุยกันนะ ถ้าไม่มีคนดูมันก็จะเขินนิดนึงนะ
<laughs> เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ตอนที่พี่ไลฟ์กันกับพี่เล็กอะตอนนี้ก็ไลฟ์กันสี่ห้าเครื่องตรงนี้แหละแล้วก็คุยหลักๆก็จะเป็นโปรโมชั่นรถ
อ่ะฮะ ใช่ไหม อืม อืม
ตอนนี้นะตอนนี้ที่เราเอารถมาจัดโปรโมชั่นนะคะมีกระบะอีซูซุปีสองพันยี่สิบสองนะคะ ขายราคาปกติอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทตอนนี้นะคะสำหรับในเดือน มีนานี้นะคะ รับรถก่อนสงกรานต์เนาะเราจัดราคานะคะลด ลดราคาพิเศษให้เนาะอีก สองหมื่น บาทนะคะ เป็นกระบะอีซูซุนะคะ ตัวตัวเตี้ยนะคะ
ลูกค้าเหรอ
เปล่าๆปีสองพันยี่สิบสองจัดโปรลดราคาลงอีก สองหมื่น บาทนะคะจากราคาปกติ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเหลือเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับกระบะอีซูซุปีสองพันยี่สิบสองค่ะ หรือถ้าใครอยากได้เป็นพวกรถเก๋งนะคะตอนนี้เป็นเอ่อของเราจะมีพวกอีโก้คาร์นะคะจัดโปรโมชั่นพิเศษเหมือนกันตอนนี้ก็จะมีเป็นยาริสยาริสนะคะแล้วก็ยาริสเอทีฟทั้งสี่ประตูและห้าประตูเลยเป็นรถปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะมีสีดำและสีเทาค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
วันนี้จะ
ราคาเท่าไหร่นะน้องพลอย
ราคาอยู่ที่สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทค่ะทั้งคู่
อ๋อลดราคาลงอีกแล้วเหรอ
สามแสนใช่ค่ะสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
อ๋อปกติใส่ไข่สามเก้าเก้า
อ๋อใช่ค่ะจัดโปรโมชั่นค่ะพิเศษสุดๆสำหรับเดือนนี้เนาะ
อ๋อ ลดราคาไปลงอีก ตายแล้วเราไม่รู้อ่ะใครที่อยากได้รถเก๋งนะคะทักกันเข้ามาได้เลยค่ะ
อืม
จัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะราคาถูกมากๆเลยหรือใครที่อยากได้เป็นกระบะอีซูซุนะคะเสริมคอกนะคะเป็นรถกระบะอีซูซุตัวเอ่อไฮแลนเดอร์สีดำปีสองพันสิบห้านะคะปกติขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทจัดโปรโมชั่นนะคะเพราะว่าตอนนี้เราพยายามเคลียร์รถนะคะ
ไม่มีคนดูไม่มีคนดู
ไม่เป็นไรไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ
เอ่อเคลียร์รถนะคะพวกรถปีต่ำกว่าปีสองพันยี่สิบเนี่ยเราจัดโปรลดราคาเกือบเกือบทุกคันเลยนะคะเหลือ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับกระบะ อีซูซุนะคะติดคอกสแตนเลสมาให้แล้วด้วยนะคะเป็นไฮแลนเดอร์ยกสูงสีดำค่ะ ใครอยากได้กระบะใช้งานนะทักเข้ามาได้เลย
อืมไม่ว่าจะเป็นรถตอนเดียวนะคะ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นนะคะ อยู่ที่สามหมื่นเก้า
สามแสนลูก <laughs> สามหมื่นคนซื้อเยอะเลยนะ
เฮ้ย สามหมื่นนี่คือส่วนลดค่ะพี่ <laughs> ถ้าจองวันนี้นะคะสามหมื่นส่วนลดค่ะพี่ วันอ่าราคารถจะอยู่ที่สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถตอนเดียวนะคะ ตอนนี้ของเรามีอยู่สีอะไรนะคะพี่
เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ
อือหือ
แต่ในเล่มมันก็ขึ้นเป็นสีเทาเนาะ
อ่าฮะสีบรอนซ์เงินนะคะ ราคาอยู่ที่
จุดศูนย์นะคะ เครื่องดีเครื่องแรงมากๆเลยนะคะ สายของเราอะค่ะ มันมีหลายคันแล้วมีการแบบขายไปซื้อมาขายไปซื้อมานะคะ บางทีแบบลืมเหมือนกัน
หน้าหนูหน้าหนูสดจริง
<laughs> บางทีก็ลืมเหมือนกัน อันนี้อ๋อรู้แล้ว อันนี้มันเป็นไลฟ์ในไอ้นี่เว้ย YouTube
ๆอ๋อ
อันนี้พี่ไลฟ์ใน YouTube มันก็เลยไม่มีคน
อ๋อ
เพราะ YouTube พี่มีคนติดตามเยอะนะ
ใช่เหรอ
ประมาณสามคน
แต่ดูดิ หน้าปลอมมาก อันนี้คือกล้องสด
หน้าปลอม อันนี้คือหน้าจริง อันนี้คือกล้องสดอันนี้คือ
อือหือ
เนี่ยหน้าหน้าเบี้ยวเนี่ยอันนี้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะใช้แอป
อืม อ่าฮะ
อันนี้หน้าสวย
นี่คือ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมรถนะคะอ่ะตอนตอนนี้พลอยจะบอกก่อนว่าตอนนี้รถที่เต็นท์นะคะ
ใช่
มีเครื่องยนต์อะไรบ้าง เครื่องยนต์นะคะของเรานะคะถ้าอีโก้คาร์นะ เครื่องยนต์จะอยู่ที่พันสองก็จะมีโตโยต้าโตโยต้ายาริสแล้วก็โตโยต้ายาริสเอทีฟนะคะโตโยต้าเอทีฟนะของเราสีดำแล้วก็ส่วนยาริสเนี้ยจะเป็นสีเทาค่ะอ่ะแล้วก็มีอันติสด้วยนะคะ ตอนนี้อันติสมีอยู่ปีสิบราคาอยู่ที่สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
เอาติสของเราดียังไง
ดียังไงก็เครื่องแรงนะพี่เครื่องตั้งพันหก
เออ หนึ่งเลยเอาติสเนี่ยนะของเราเนี่ยที่มันจะแตกแตกต่างจากที่อื่นผมโอ๊ยทำไมเอาติสขายราคาสองแสนคือสาเหตุเนี้ยค่ะหนึ่งเลยรถเราเป็นรถป้ายแดงนะคะไม่ใช่รถแท็กซี่กลับใจนะจ๊ะเออเป็นรถมือใหม่ป้ายแดงเจ้าของใช้งานคนเดียวเป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะคะไม่ใช่รถแท็กซี่กลับใจนะคะ
อืม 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 อืม
ไมล์น้อยค่ะ ไมล์แท้นะคะ แล้วก็รถของเราเนี่ยผ่านการตรวจสอบจากวันทุกค่าแล้วก็ Go Inspection ด้วยนะคะ
อื
ใครอยากได้รถดีนะคะ
ม
ไม่ใช่รถดีที่ทำกับข้าว
อืม
<laughs> รถสวยรถดีราคาถูกราคาดีทักมาที่นี่ได้เลยโปรยุทธคานะคะ
ที่ที่ที่สำคัญนะคะ ทางเต็นท์เรานะคะ มีประกันเครื่องยนต์นะคะหนึ่งปี แล้วก็ประกันเกียร์ด้วยนะคะหนึ่งปีหรือหนึ่งหมื่นกิโลนะคะ
ใช่
ค่ะ
รถ
แล้วก็ก่อนที่รถจะออกจากเต็นท์นะคะ มีถ่ายของเหลวให้ฟรีนะคะ
เราเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้หรือถ้าคันไหนที่แบตเตอรี่ดูแล้วโอ้ยใช้งานได้ไม่ถึงปีแน่ๆเราก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ลูกค้าเลยนะคะอ่ะเพิ่มรูปภาพไหมแล้วก็เออถ้าอยาก